ครับก็สวัสดีครับสวัสดีนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมา บอกวิธี การซ่อม หลิวนะครับคันหลิวสำหรับ มือใหม่นะครับ อาจจะ นานาท่านอื่นอาจจะรู้แล้วก็ได้นะครับ แต่ว่าสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ปลายหลิวเรามันขาดนะครับ ปลายหลิวมันขาด สามารถซ่อมได้นะครับ ไม่ต้องทิ้งครับ เอาไฟแช็กลนหรือว่าเอาคัตเตอร์ขูดออกก็ได้นะครับ อันนี้ ปกติมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ปกติมันจะมีอย่างนี้ แต่ว่า ตอนนี้มันขาดไปนะครับ มันนานไปมันอาจจะขาด อันนี้เป็นคันเก่าครับ คันเก่าแล้วซ่อมมาอุดตูด มันก็ยังใช้ได้นานนะครับ ตกปลากินได้อีกนานครับ อันนี้จะมาทำให้ดูครับ อันนี้ผมไม่มีไฟแช็กลนนะครับ ผมจะเอาคัตเตอร์ขูด ไฟแช็กลนน่าจะดีกว่านะครับ ดีไม่ดูดบุหรี่ครับ ไม่มีไฟแช็ก นะฮะ เนี่ยครับ ได้แล้วก็จะออกมาเป็นในรูปแบบนี้นะครับ และทีนี้สายนี้ก็หาได้ครับจาก ของขลังนะครับ พวกของขลังสายของขลังสายนี้ผมได้มาจากสายตะกรุดนะครับ ตะกรุดใส่แขนนะครับ ใส่แขน คือน่าจะไม่ขลังแล้วล่ะ ถ้ามาทำทุ่นหลิวน่าจะขลัง อันนี้เราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ มันสามารถเสียบเข้าได้นะครับ มันจะเป็นเชือกถักนะครับ เสียบเข้าไปลึกประมาณนึงนะครับ น่าจะ ลึกพอประมาณนะครับ ก็จัดมันหน่อยนะครับ ให้มันแน่นๆหน่อย นี่นะครับ เห็นนะครับ อันนี้สำคัญครับ ใช้กาวร้อนนะครับ กาวร้อนหยอด ใช้ได้อีกนานครับ ไม่ต้องทิ้งครับ เนี่ยครับ กาวร้อนหยอดไว้เลย มาลองไม่หลุดครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอแห้งๆครับ แล้วก็ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ใช้งานได้ปกติ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม